คนหาเห็ดหลายบ้านอายนะอยู่พูดแบบ กินข้าวก่อนนะคะ ไปหาเห็ดบ่ได้ <laughs> บ่ได้จักดอกได้เห็ด อันนี้นิดเดียวห่อน เสื้อสีขาว มากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปลุยต่อกันเนาะ จะสิไปทางไหนเมื่อกี้นี่คือฝนสิตกไอ้คงสิไปทางนารอบไปละทางนี้ แม้แต่รอยเขี่ยยังไม่มีเลย มากินข้าวน้ำกัน แม่ปิ้งปลามาให้ อันนี้เป็น เนี่ยเหรอ มักดินไหม เห็ดปวกพี่เคยเอาให้เอิญขวัญ แล้วก็มี ฝนตกไปคือสีห่อนแท้ กินข้าวเจ้าพ่อแม่ห่อข้าวเจ้าไม่กิน เยอะแยะปลา ใส่อะไรดี ปลามีแต่ปลาสูตรนี้ เห็ด ข้าวสวยมาเด้อมากินข้าวน้ำอายจ้ะ ได้เห็ดสามดอก ลาบเห็ดปวก จะเอาข้าวใส่อะไรดีอ่ะกลัวกินไม่หมด ตักข้าวแบบนี้มาค่ะทุกคน อืมครับ ปลาขาว แม่เผาหมักลิ้นไหม้มาให้ อืม หวาน อืมลาบเห็ดอร่อยมาก เห็ดปวก บ้านๆจ้ะวันนี้ มาเอาบรรยากาศบ้านๆ กินข้าวน้ำอายเด้อแซ่บขนาด เห็ดปวกนี่แซ่บ หมักเลียนฟ้า ไม่มีปลาไข่เลย ดูปลาไข่ก่อนนะ วางไว้นี่ก่อนเด้อ พี่น้องเด้อมามากินข้าวระบายแซ่บขนาดโอ้นี่ไงปลาไข่ ตกใจแม่ชีเพิ่นมาเดินจงกรม วัดแต่อายุเนี่ย นาแต่อายุในไกลวัดวางสวนกล้วย ปลาไข่ ไอปิ้งแห้งพ่นเนี่ย ไข่ปลาคาเวียร์ เห็ดปวก มามากิน กินปลาเร็วๆมากินปลา กินไหม เอาแนม มายำหนักค่อย แซ่บขนาดมาเรียนฟ้า เอาเลย หมดหน่วยเลยแม่ไอ้เผาให้ แซ่บหวาน ขมนิดนิด เอามากินครับ อิ่มแล้ว มามากินข้าวเร็วเอาปลาไหม มาเร็ว หมามาเร็ว อืม หมา กินข้าวเร็ว เร็วๆปลาอร่อยนะ ว่ากันมา อืมมากินเร็วๆอืมแอะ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 หมดละ มากลัวคนสวยเหรอ เหลือปลา เอาไว้กินรอบต่อไปประหยัดวันนี้จะไม่ใช้ตังค์เพราะว่าเมื่อวาน ไอ้น่ะเมื่อวานใช่ไหมคะ ไป เอ่อ โกบอนอ่ะนะใส่เงินไปหมื่นหมื่นกว่าบาทมันก็เลยว่าสิประหยัด สิบ่ใส่เงินประมาณเจ็ดหมื่นเฮ็ดได้บ่ สิไปก่อนที่สิไปกรุงเทพเนี่ยนะ ประหยัดให้ถึงที่สุดนะคะหลายคนทัก บอกว่า รีวิวห้องให้ดูหน่อยเดี๋ยวไอรีวิวแน่นอนนะคะแต่ว่ารอให้ไอถึงกรุงเทพก่อนเนาะ แป๊บนึงนะคะ รอก่อน รีวิวให้ดูแน่นอน น้ำ พี่เคยเพิ่นได้เห็ดปวก แล้วไอก็ได้เห็ดถ่านมากินเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปต่อเหมือนฝนจะตกเมื่อกี้เนี่ย แต่ก่อนนะพี่น้อง ขึ้นเบิ่งเด้อ เอาสิว่าแหงให้ฟัง คนนิสัยบ่ดีเนาะ อันนี้เฉพาะคนที่นิสัยไม่ดีนะฝากถึง ฝากถึงคนนิสัยไม่ดีนะคะอันนี้เห็ดถ่านปัดเท่าซ้ำพี่น้องเลย อาจจะไปตองเถอะ ฝากถึงคนนิสัยไม่ดีแต่ก่อนอะตรงนี้นะคะมีอู่ผูกไว้ตรงนี้เนาะเวลามานาก็สิได้นั่งอู่ ไม่รู้ว่าใคร ขโมยไปนะคะขโมยแม้แต่อู่ เป็นอู่ของ ที่เจ้าทักเอานะสารเอานะพี่น้อง ไนลอนอืม ลักมีคนลักแม้แต่อู่ยังมีคนขโมยเออเอาเข้าไป เห็ดคือหมานี่แหละ ตัดขาเห็ดไปเลยดีกว่า จะไปต่อไอสิไปอันนี้อยู่เดี๋ยวนี้ ไป ตึกสะดุ้ง นำข้าเจ้าเอทิพย์ตอนนี้เราขนของเพราะว่า เราย้ายร้านเนาะมีคนถามอยู่ว่าเอ้าทำไมไม่เห็นพี่ทิพย์เปิดร้านทำไมเดี๋ยวนี้พี่ทิพย์ไปกับน้องอายบ่อยพี่สาวนะ เพิ่นสิย้ายร้านนะคะไปอยู่อีกร้านหนึ่ง อืมก็เลยหยุดนะหยุดปรับปรุงสองอาทิตย์เพิ่นก็เลยได้ไปโคกไปดง ไปนั่นไปนี่เนาะ ไอ้ สิเว้าฮอดแบบ ว่าพื้นอีกก่อนยังบ่จบเนาะอันนี้นะ ผูกไว้ตั้งนานค่ะไอ้ก็บ่เข้าใจว่าเห็นบ่พี่น้องยังบ่เห็นเนาะยังมีตรงผูกไว้เออลากเอาไปแค่อู้โอ้ยอะไรว่าแค่อู้กะลักเนาะคนมักลักอะนะ เสียค่าเห็ด อายสิไปพุ่นแหละ ไปตรงห้วยอะพุ่นแหละอายคิดว่าตรงนี้นะบ่ได้ดอก บ่เคยได้นำเขา เพราะว่าหยังรู้บ่ คนหาเห็ดหลายบ้านอายนะอยู่พุ่นนะถามว่าหลายบ่มันก็เยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่านี้นะคะ ทุกคนอายก็เลยคิดว่าอายอาจสิไปพุ่นละอย่างน้อยอายก็ได้แบบ อันนี้เมือนำไหม เอ่อ หน่อไม้ถ้าไปฮอดพุ่นแล้วนะ ก็เลยคิดว่าไปทางพุ่นละ ทางนี้ไอ้เข้าไปสองป่าน่ะไม่มีเห็ดเลย แต่เห็นรถจอดสองคัน ก็เลยแบบท้อแท้ นะคะ เห็ดปวกเป็นเห็ดที่ไม่โปรดของอายเลยนะ เป็นเห็ดระดับสุดท้ายที่ ไอ้ตั้งแต่ไอไปหามาสองสามมือที่ได้มาเนี่ย ถ้าเป็นแกงนะไอบอกกินเลยเมื่อกี้นี่ที่กินเพราะว่า ป่นป่นในเสียอร่อยนะคะไอ้บ่มักไอ้ว่าใยมันเยอะไอ้ไม่ค่อยชอบกิน อืม บ่คือเห็ดเพาะเห็ดละโงกวะกินได้เห็ดอันนี้นะถ้าตูมเนี่ยโอเค แกงกินอร่อย แต่บานโอ้ยไอ้ว่าขามันหลายขา เนื้อเยื่อในขามันนะเยอะนะก็เลยไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ ดอกตุ่มๆบ้านเฮานะอาจสิเพิ่งออกนี่เห็นบ่ น้อยๆแบบนี้นะ เป็นกระสุน เดี๋ยวสิไปเล็มเบิ่งทางพุ่นละทาง ป่าของอายพุ่นละแถวนี้บ่ บ่ชำนาญพี่น้องอายบ่ค่อยได้ดอกบ่เคยได้นำเขา ก็เลยขี้คร้าน กลับไปของเราดีกว่าอย่างน้อยนะป่าป่าตรงหน่อไม้น่ะ อายน่ะ ถึงอายไม่ได้เห็ดใช่ไหมอายก็ได้หน่อไม้กลับนะแต่ตรงนี้ถ้าถึคือไม่ได้เห็ดก็คือไม่ได้อะไรอ่ะ เออเอาจากหกเจ็ดหน่อไป ลวกกินต้มกิน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในป่านะ ขออนุญาตตัดขาเห็ดให้เสร็จแล้วก็ไป อันนี้มันสิมาแล้วบัดนี้เฮาตัดเฮาเอิญโมมันได้ซะ <laughs> ขออนุญาตไปก่อนนะคะทุกคน เจอกับอาคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ